เบิ่งพี่น้องนี่เห็ดเพาะ เห็ดเพาะฝ้ายส่วนหลายพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาถุงไปเนาะ เก็บเอาในสวนผู้เจ้านี่เลยผู้ ฝ้ายก็กินพี่น้อง โอ้ยทั้งฝ้ายทั้งหนัง แบบนี้เห็ดเพาะหนังพี่น้องนี่คนน้อยๆใหญ่น้อยๆนี่ นี่ เห็ดเพาะฝ้ายนี่แบบนี้ บางคนก็อาจจะเบิ่งบ่ออกเนาะค่ะ นี่ เห็ดเพาะฝ้ายเขาสิมีใหญ่หลายพี่น้องหุ้มดอกเลยเขาต้องขูดเขาก่อนเนาะก่อนที่สิไปล้างนี่ เปลือกเขาก็สิเปาะแล้วก็พ่อยพี่น้องนี่เห็นบ่ ขูดง่าย ถ้าเขาบ่ขูดเขาก็สิฮัดดินนะเวลาเอาไปกิน เพราะว่าดินนี่สิฝังลึก เข้าไปในผิวหนังเขานี่ เขาต้องขูดเปลือกเขาออกแบบนี้แล้วจะไปล้างน้ำคักๆพี่น้อง เขาอยากให้ล้างสะอาดเขาก็ต้องล้างน้ำเกลือเนาะค่ะนี่ เห็ดเพาะหนังแบบนี้นี่ เห็ดเพาะหนังเลือก บางคนก็เลือกบ่เป็นได้พี่น้องไอ้เห็ดเพาะหนังนี่เห็ดเพาะหนังก็หลายอยู่ได้พี่น้องนี่ เห็ดเพาะหนังเอออันนี้ นี่ฝ่าย ถ้าถ้าเบิ่งบ่ออกเขาก็ต้อง แบบนี้เนาะอันนี้ เห็ดเพาะฝ้ายเขาเอามือลูบๆออกก็ได้เลยเห็นบ่ แต่มันบ่คักเนาะเอามีดดีกว่า เพราะว่าหยังมือนักเกินไปดอกเขาก็สิมุนนะพี่น้อง ก็เริ่มอยากเบิดไปแล้วแหละพี่น้องเลยจักน้อยก็เฮ็ดละโงกเฮ็ดปวกออกแล้วนี่ ยายสมก็บ่ได้ไปหากินไก่ดอกเฮ็ดนี่ก็ได้ ไปบ่ทันเพิ่นพี่น้องเลยนี่ อันนี้เฮ็ดเพาะหนังนี่ เฮ็ดเพาะหนังเขารูปแบบนี้ก็เห็นบ่ ผิวเขาสิเกี้ยงแบบนี้เลยบ่เปื่อยออกไปนำเนาะ เปรียบเทียบเด้ออันนี้เฮ็ดเพาะฝ้ายนี่ นี่เห็นบ่นี่เฮ็ดเพาะฝ้ายนี่ อัน ว่าไหนๆนะเปลือกเขาซี กรอบนะพี่น้องนี่ นี่แตกง่ายนี่เห็นบ่ เปราะบาง รสชาติกินกับบ่เฮาเฮ็ดเพาะหนังสิแซ่บกว่าพี่น้องเลย แต่กะพอใช้ได้ดีกว่าบ่มีหยังกินเนาะค่ะ <laughs> ยุงกะกัดยุงลายพี่น้องไอ้ยุงลาย พูดไป พูดไปทำความสะอาดไป พูดพูดไว้หลายๆให้มัน เปิดในนี่แหละที่เราเก็บมาเนี่ยเราจังไปล้างรอบเดียวเลยจะง่ายเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้แหละเห็ดในสวนนี่บ่มีมาแล้วก็เอาเบิดเลยพี่น้องเห็ดเพาะฝ้ายบางคนเนาะแม่ค้าเขากับปนกันก็มีกะ บ่ว่ากัน อันนี้เลือกเห็ดเพาะหนังออกพี่น้อง เพาะหนัง ปนกัน Yaisom ก็เก็บปนกันมาในนี่เลย เพาะหนังกระหลายพี่น้อง เพาะหนัง หลายอยู่เห็ดเพาะหนังนะ เพาะหนัง อันนี้ก็